วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด นะคะ เสาร์ ยี่สิบแปด ธันวาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ตอนนี้กำลังศึกชิงอาหารค่ะ ระหว่าง ระหว่างเป็ดกับห่านค่ะ เดี๋ยวเอ๋จะต้องออกไปซื้อข้าวเปลือกให้เขาละ ข้าวเปลือกนะคะ แล้วก็ข้าวโพด เอ๋เพิ่งมาดูเมื่อวานนี้น้องเขาไม่ได้บอกอะค่ะว่า ว่าข้าวเปลือกแล้วก็ข้าวโพดหมด เหลือแต่อาหารไก่อะค่ะ อาหารไก่เร่งโต แล้วก็อาหารหมูนมค่ะ ที่เลี้ยงเป็ดน้อย ห่านน้อย เห็นนะคะ เขากำลังโดนฝูงห่านไล่ให้ออกไป <laughs> ให้เนาะ สิงโต สิงโต ยักษ์ ไปไปละ เขาไปแล้วค่ะ เขาเริ่มไปละ ปล่อยให้ ไป โทนี่ก็ตามไปละ โทนี่ โทนี่ เพราะช่วงนี้เป็นช่วงน่าจะผสมพันธุ์นะคะ เขาลงน้ำปุ๊บเขาก็จะผสมพันธุ์กันเลย ค่ะ เนี่ยการเลี้ยงห่านเนี่ยนะคะ การเลี้ยงห่านเนี่ยเราต้องมีน้ำให้เขานะคะ เพราะว่าถ้าเขาผสมพันธุ์ในน้ำอ่ะ เอ๋ดูจากที่เขาไอ้นี่นะ บ- บนบกนะ กับในน้ำนะ เอ๋ลักษณะแตกต่างกันเลยนะคะ เหมือนเขามีความสุขการอยู่ในน้ำอ่ะ แล้วก็ตัวผู้ห่านตัวผู้ อันนี้ อันนี้ น้องกำลังกินอาหารกันใหญ่เลยค่ะ เพราะว่าวันนี้กี่โมงละ อ่ะ ไหนการนี้ตัวดูไม่ได้ อากาศมันเย็น <chuckles> และอย่างหนึ่งน้องเขายังไม่มาด้วยพงอะค่ะ มาปุ๊บเอ๋ก็เลยให้ได้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวเอ๋จะออกไปซื้อ เสร็จถ่ายเสร็จปุ๊บเอ๋ก็จะออกไปซื้ออาหารเพิ่มเติมให้เขาเลยค่ะ อืม อันนี้เราอยู่ในสวนนะคะ บ้านสวนบุญยทรัพย์ค่ะเอ๋กำลังฝึกเลี้ยงเป็ดค่ะ เพราะว่าอยากเลี้ยงเป็ดแบบได้กินไข่เขาอะค่ะ ตอนนี้เศรษฐกิจเราอะไรก็แพง เอ๋ก็เลยมาซื้อทำอย่างนี้ แล้วก็คำนวณดูจากต้นทุนแล้วเขาให้ประโยชน์เรามากกว่า น้องเป็ดอะ ถ้าไข่ออกมาเขาก็ให้ประโยชน์เรามากกว่า อ้าว โทนี่ไม่ไปล่ะ ไม่ไปเหรอคะ อ๋อ รอเหรอ อ๋อ โอ้ ไป ไป นั่นนะคะ ผสมละ โอ้ย เอ๋มาไม่ทัน เห็นไหม เอ้า นั่นอะไรน่ะ ตัวเมียกับตัวเมีย หนูงงค่ะ ตอนเนี้ยหนูงง ตัวเมียกับตัวเมีย แปลว่าห่วงตัวผู้กันค่ะ เห็นไหมคะ <chuckles> ตัวเมียกับตัวเมียทับกันหนูงงนะนี่ อืม สับสน แต่เดี๋ยวเจ้ายักษ์ก็ลงมาปะทะลงมา เห็นไหมคะ แปลว่าเขาข่มกัน เขาแย่งเจ้ายักษ์ค่ะ เขาไม่ให้โทนี่ผสม โทนี่ก็คือโทเล้าไหนอยู่ตรงไหนเอ่ย นั่นไงคะ เหมือนกับประมาณว่าตัวผู้หนึ่งคุมตัวเมียได้สองอะไรประมาณเนี้ยค่ะ อืม แต่ก็ยังไม่สายหรอกค่ะ เพราะว่าเอ๋เลี้ยง อ่า รุ่นใหม่ออกมาละ เดี๋ยวก็โต โตทันโทนี่อยู่แล้ว ก็คือโทเล้านะคะ ผสมกับ อ่า ลูกของโทเล้า <chuckles> กำลังน่ารัก แปลว่าทับกันเรียบร้อยแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ผสมกันเรียบร้อยแล้ว นั้นเขา เขาเลยไซส์ผม อ้าว ทานเสร็จแล้วเหรอคะ กินข้าวเสร็จแล้ว ไปไปไป กินข้าวเสร็จแล้วค่ะ เริ่มลงน้ำเลย นะ มอมก็มายืนดูด้วยค่ะ ตอนกลางคืนประมาณ สามสี่ ทุ่มเนี่ย เอ๋ก็จะชวนมอมไปดูแอบ แอบไปดูน้องๆว่าหลับดีไหม มีใครกวนไหม นี่แหละค่ะพิทบู มอมครับ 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 แม่เรียกไม่หันมาเลย มอมครับ มอม นี่แหละค่ะ สุนัขที่ไล่งูไล่ เอ่อ เห็นไหมคะ ไล่งูกับไล่ อืม โอ้ ยังผสมกันอยู่ค่ะ อ่ะ หนูดูละ เดี๋ยว เดี๋ยว อ่ะ เราไปดูก่อน